เลิกขึ้นแล้วนั่นเพิ่นได้อันใส่ขาอันเทียมแหมขาพลาสติกทั้งสองข้าง
โอ้ยสะพอบ่เป็นหยังดอกสนะ
โอ้ย อันยาตอกเราได้อีหยังละหอยหัวเป็นมาลุ่มปุ้มเป่ามานั่นมักสมโอ
โอ้ยยายบักสมโอจะโลนเต็มต้นอยู่แต่คือบ่เก็บไปกิน
โอ้ย มันหลายแล้วเนาะจะกูสิอยากเฮ็ดหยังเนาะ
อันมันหน่วยหน่อยอยู่แต่มันหนักอ่องตองแองแต่งได้นี่
ตัวนี้ก็แซ่บอยู่ตัวนี้ก็แซ่บอยู่
อู้ยังดกแห้งเนาะตัวนี้เนาะ ที่ล่ะ พอละเห็นมันโลนเด้ข้อยก็เก็บเอา
แซ่บอยู่
เก็บเอาบ่เบิดปานใดได้นี่เดี๋ยวมาถามว่าเจ้ากินแล้วมันเป็นจังไดบักสมโอตัวนี้
สมแซ่บอยู่พอดีเดียว
นะ
อันกูสิไปเคียนขั้วกูก็บ่ไปดอกกูเห็นมึงมาแหม
เออบ่ไปก็บ่เป็นหยังดอกมันยังแดดอยู่
อัน กูเลยได้ยินอันเขาเจ้าเว้าเรื่องนึงกูเลยได้ยินเนาะเป็นตาอันนี้ เป็นตาหยานแหม
เรื่องอีหยัง
อันเรื่องอัน พ่อใหญ่นั่นนะ เพิ่นมีของขลังแหมเพิ่นบ่ย่านอีหยังกัดหยังต่อยเพิ่นเลยได
โอ้ย มันเป็นจังไดล่ะเว้ามาเบิ่ง
โอ
เจ้แม่น้ข่อยอยากฟังน้ำเจ้าตัวเว้าตาตีตาล้านอยู่นี่
อันเขาก็เว้าให้ฟังเนาะกูละว่าอุ้ยมันแม่นอยู่บ่ของขลังนั่นยังสิขลังแท้เพิ่นไปพ้องูเห่านั่นแหมกัดเพิ่นกัดจนว่าเพิ่นก็สู้กันกับงูเขาว่า
ได้ยิน คนนั่นบ่
เออเขาพ่อใหญ่มีของขลังนั่นตีล่ะ
คนสู่กับงูที่ใดงูกับงูเห่าเอ้าเว้าเบิ่ง
เออ เพิ่นก็บ่ เพิ่นก็สู้กันจนว่า เพิ่นชนะงูว่าซั่นเถาะ
สู่จังไดสนะงู
กะอันเหยียบกันตีกันนั่นตีงูเสร็จเลยนั่นน่ะ งูย่อมแพ้คืองูตายแม่นบ่ล่ะ
แล้วมีของขลัง
เออแล้วเป็นของขลังแล้วบ่เป็นหยังเลย บ้านนี้เขาว่าเพิ่นก็ยืนอยู่ เท่าจอบเบิ่งนั่น เห็นมักกระตูดแขนแอวอุ้ยอันนี้แท้ๆล่ะเพิ่นว่า จังอันงูกัดบ่เข้าน่ะบ่เป็นอันตรายต่อเจ้าของแหม
อันนี้ฟังเขาเรื่องเล่ามาแม่นบ่เจ้า
เออ
บู๊บ่ป้าน่ะเพิ่นไปพอเอาเอง
ก็ยังว่าเขาเล่ามา
เอา
ห่วย
เว้าไปอีก
บ้านนี้เท่าที่ไปจอบเบิ่งนั่น เห็นนั่น เห็นกระตูดเลยอยากได้น้ำลาวขอซื้อน้ำลาวเล่าเราขายติล่ะ
โอ้
เออเล่าเราขายเลยแล้วเงินเป็นหมื่นเนาะ
โอ้
แล้วเราขายแล้ว เพิ่นก็ถามเขาว่ามันเป็นอันนี้มีคาถาอยู่บ่นี่ของนี่
เออ
โอ้เพิ่นว่า โอ้บ่เพิ่นว่า บ่มีคาถาหยังเลยเด้อ
เจ้าของเพิ่นนั่นบอกว่าโอ้บ่นั่น
เออเออโอ้บ่เพิ่นว่าบ่มีคาถาหยังใดเพิ่นว่าใส่เลยเพิ่นว่า
อืม อืม
บ้านนี้เพิ่นก็ยืนเบิ่งอยู่ เพิ่นก็ลื้อขาผ่าเพิ่นขึ้น โอ้ยกูก็คิดว่าแต่มันสิเป็นซ้ำๆ กัดได้บ่เข้าพ่อหม่อง เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
บัดเลิกขึ้นแล้วนั่นเพิ่นได้อันใส่ขาอันเทียมแหม่ขาพลาสติกทั้งสองข้าง
โอ้ยสะพอบ่เป็นหยังดอกสนะ